สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเนาะเหมือนเดิมและต้นบ้านประกาศอินดี้นะครับ อินดี้วันนี้เรามาตักไหลมาดูไหลก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ เต็มนะครับ เนี่ยเหตุผลที่มาตักกลางคืนครับ ลูกน้ำก็เยอะนะครับ นี่นะครับลูกน้ำด้วยลูกไหลด้วย รู้ว่ากล้องโฟกัสดีไหมนะ เนี่ยเห็นไหมครับลูกไหลเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับลูกน้ำลูกไหลเยอะครับเพื่อนๆวันนี้ เราก็จะ เดี๋ยวโอ้ยเต็มขอบเลยครับ ที่นี่ทุ่งทะเลโคราชนะครับ เป็นหมายตัก ไหลที่ใครๆก็มาได้นะครับนี่นะครับ ทุ่งทะเลโคราชนะครับ เดี๋ยวตักเสร็จก็ได้กลับบ้านไปล้างลูกน้ำลูกไหลนะครับเอาไว้ให้ป่า ลูกไหลดีครับชุดนี้ไม่ใช่ไหลเข็มนะอ่า ช่วงนี้ลูกไหลดีครับลูกไหลดีครับ นี่แค่ล่องเดียวนะครับล่องเดียวล่องอีกสี่ห้าล่องยังไม่ได้ไปครับ จะทำการเปิดเอาไว้ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาพบกัน นี่ชัดๆเลยครับนี่ลูกน้ำลูกไหลครับ นี่ครับ ยุบยิบยุบยิบ นะครับ เนี่ยเห็นแบบชัดๆดีกว่าอ่าเดี๋ยวจ่อเลย เยอะครับเยอะเยอะ นะครับ เยอะนะครับ พอก็พอได้ว่าให้ลูกปลานะครับ ไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะครับ กลางวันนวมไม่ค่อยเช้าก็ไม่ค่อยอยากมาเหมือนเดิม เพราะว่า แย่งกันตักกันเยอะครับ กลางเย็นก็ไม่ค่อยอยากจะมานะครับ กลางคืนครับไหลเยอะครับ อ่ายังไงก็เดี๋ยวกลับมาพบกันรอบหน้านะครับเพื่อนๆว่า เราจะไปอัปเดตลูกปลานะครับ ปลาใต้หรือจะปลาแนว พัฒนานะครับที่เราได้เพาะเอาไว้นะครับแก้มแดงหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยครับเพื่อนๆชอบกด subscribe ให้เป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวมีหมายอะไรใหม่ๆมาก็จะมาบอกเพื่อนๆต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับตักให้เปิดครับ
เนี่ยครับ อันนี้จันต๊อกนะครับดูสีหน้านะครับ นี่ครับจันต๊อก
ที่มากำแก้มแดงครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับที่มาของจันต๊อกแก้มแดงนะครับแก้มแม่มแก้มแดงเลยนะครับ สายหื่นครับคนนี้ชอบจับปลาปี้กัน นะครับยังไงก็มาพบกันรอบหน้า ว่าปลาป่าเราจะมีอะไรเดี๋ยวโตมาก่อนเดี๋ยวมีแบ่งมีอะไรกันนะครับมีแจกสวัสดีครับเพื่อนๆ